บักฮุงนะพี่น้องเนาะนี่ ดูสิคะว่ามันเตี้ยได้พี่น้องค่ะมึงหมาก ว่าแม่นหมากพี่น้องค่ะสิสิเป็น นี่ต่างๆบักฮุงนะพี่น้องเนาะนี่ ดูสิคะว่ามันเตี้ยได้พี่น้องค่ะมึงหมากว่าแม่นหมากพี่น้องค่ะสิสิเป็น นี่ต่างๆบูรณ์ด้วยพี่น้องค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆพี่น้องค่ะเพิ่งค่ะเพิ่ง พูด สาวจ๋าสิได้โอ้ยสาวจ๋าสิย่างเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ยของบักฮุงนะพี่น้องเนาะนี่ ดูสิคะว่ามันเตี้ยได้พี่น้องค่ะมึงหมากว่าแม่นหมากพี่น้องค่ะสิสิเป็น นี่ต่างๆสิท้ายทำให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะมีแตะดอกเด้อพี่น้องจักพันหยังดอกพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกพันธุ์อะไรมีหลายต้นเด้อพี่น้องค่ะบักฮุง โอ้ยทั้งเบิดทั้งม้วนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องเอ้ย เนาะค่ะเนาะเบิ้ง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 ไปเรื่อยๆโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องเอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง โอ้ยเบิ้งค่ะนี่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาจาสิกลับกล้องไปเบิ้ง ไปเรื่อยๆโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องเอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง โอ้ยเบิ้งค่ะนี่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาจาสิกลับกล้องไปเบิ้ง ทำให้เบิ้งค่ะเบิ้งข้างล่างสิมีบอนนะพี่น้องเด้อโอ้ยมีหมดพร้อมพี่น้องเอ้ยหมดกัดข่อยหมดกัดข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ้งค่ะเบิ้งพูนค่ะเออสาวจ๋ามาถ่ายทำให้เบิ้ง เนี่ยค่ะ <laughs> สาวจ๋าก็อยู่ในป่าน้องขาไม้แก้วอย่าเฝ้าเบียร์นายกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อนะคะ มาสวนคือเก่าละพี่น้องค่ะ นี่ นี่เขาโคตรคอย กริกกริกกริกพูนค่ะลั่นขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปสูงสูงกินโอ้ยสาวจ๋าสิย่างเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ยเขา กริกกริกกริกพูนค่ะลั่นขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปสูงสูงกินเออสาวจ๋ามาถ่ายทำให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ <laughs> สาวจ๋าก็อยู่ในป่าสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะมีแตะดอกเด้อพี่น้องจักพันหยังดอกพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกพันธุ์อะไรยอดคือกันพี่น้องค่ะมีต่างๆดอกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พูนเด้อค่ะเด้ออันนี้คือกันค่ะย่างไปเรื่อยๆจ้าเด้อค่ะน้องหานมึงมึงค่ะเบิ้ง นี่คือความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อสวยงามจริงๆนะพี่น้องนะโอ้ย เบิ่งค่ะ อุดมสมโอ้ยสาจ๋าสิย่างเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ยเขามีแต่ฝุ่นนะพี่น้องค่ะ นี่เอาปุ๋ยคอกใส่พี่น้องค่ะว่ามันมันสวยงามเนาะค่ะเนาะเบิ่งไกลๆกันแล้วกัน นั่น สวยงามแจมกันไปนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อฮ่า มีแต่ความสวยงามนะคะคุณพี่เนาะค่ะหยังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆมีแตะดอกเด้อพี่น้องค่ะแต่ถ้าไหนมีหมากนะพี่น้องเนาะ นี่ อืม ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งดอกเบิ้งดอกของนางพี่น้องค่ะ จักสิมันบักบักฮุงเอียไหมพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนจ่าจ่าอยู่ในป่าบักฮุงในป่าในสวนเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันนะคะ รักในสิ่งที่ทำด้วยพี่น้องเด้อทำในสิ่งที่ชอบเนาะมีหลายต้นเด้อพี่น้องค่ะบักฮุง โอ้ยทั้งเบิดทั้งม้วนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะโอ้ยหมดแดงกัดพี่น้องเอ้ย เนาะค่ะเนาะเบิ้ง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  ดอกเนาะพี่น้องเนาะพุ่นขึ้นไปทั้งพุ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ละดอกพี่น้องค่ะแต่ละต้นพี่น้องค่ะอุดมสมบูรณ์ส่วนข้างล่างก็สิมีต้นนางตูพี่น้องค่ะจะไหมพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะส่วนจ่าจ่าอยู่ในป่าบักฮุงในป่าในสวนเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันนะคะ รักในสิ่งที่ทำด้วยพี่น้องเด้อทำในสิ่งที่ชอบเนาะแจมกันไปนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อฮ่า มีแต่ความสวยงามนะคะคุณพี่เนาะค่ะน้องค่ะเตี่ยอีหลีเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นี่ ว่าสวยงามแค่ไหนพี่น้องค่ะมีหมากเลยเด้อค่ะเด้อบักฮุงเด้อค่ะเด้อนี่โอ้ยสาวจ๋าสิย่างเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ยขอเอ้ยมดแดงพี่น้องเอ้ย ว่าสิเข้าไป ทายมุดเจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะสาวจ๋าสิมีหนึ่งให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตบักฮุงค่ะมะระกอเตี้ยนะพี่แจมกันไปนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อฮ่า มีแต่ความสวยงามนะคะคุณพี่เนาะค่ะน้องค่ะไม่แก้วอย่าเฝ้าเบียร์นายกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อนะคะ มาสวนคือเก่าละพี่น้องค่ะ นี่ นี่เขาโคตรคอยบูรณ์ด้วยพี่น้องค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆพี่น้องค่ะเพิ่งค่ะเพิ่ง พูด สนใจสิได้ กำลังสิมียอดเด้อพี่น้องค่ะเรียกดอกเนาะกำลังสิจ้อดอกพี่น้องค่ะย่างไปพุ่นเด้อค่ะเด้อ เดินไปทางโน้นย่างไปพุ่นเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อน้องค่ะเตี่ยอีหลีเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นี่ ว่าสวยงามแค่ไหนพี่น้องค่ะมีหมากเลยเด้อค่ะเด้อบักฮุงเด้อค่ะเด้อนี่น้องค่ะเตี่ยอีหลีเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นี่ ว่าสวยงามแค่ไหนพี่น้องคะมีหมากเลยเด้อค่ะเด้อบักฮุงเด้อค่ะเด้อนี่โคตรกับท่านในมีฟักดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแดงหมดแดงหมดแดงไปเรื่อยๆพี่น้องคะไปเรื่อยๆเนาะ เราจะสิพามาเบิ่งค่ะเนาะ หยังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆมีแตะดอกเด้อพี่น้องค่ะแต่ถ้าไหนมีหมากนะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่ในป่าบักหุงนะคะพูนค่ะ พูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ มีแต่ กำลังสิมียอดเด้อพี่น้องค่ะเรียกดอกเนาะกำลังสิจ้อดอกพี่น้องค่ะย่างไปพุ่นเด้อค่ะเด้อ เดินไปทางโน้นย่างไปพุ่นเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อโอ้ยสาจ๋าสิย่างเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงกัดมดแดงกัดโอ้ยของน้องหานมึงมึงค่ะเบิ่ง นี่คือความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อสวยงามจริงๆนะพี่น้องนะโอ้ย เบิ่งค่ะ อุดมสมดอกเนาะพี่น้องเนาะพุ่นขึ้นไปทางพุ่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ละดอกพี่น้องค่ะแต่ละต้นพี่น้องค่ะอุดมสมบูรณ์ส่วนข้างล่างก็สิมีต้นนางตูพี่น้องค่ะ กำลังสิมียอดเด้อพี่น้องค่ะเรียกดอกเนาะกำลังสิจ้อดอกพี่น้องค่ะย่างไปพุ่นเด้อค่ะเด้อ เดินไปทางโน้นย่างไปพูนเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อแจมกันไปนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะสวยงามไหมคะพี่น้องค่ะ ส่วนสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อฮ่า มีแต่ความสวยงามนะคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะ กำลังสิมียอดเด้อพี่น้องค่ะเรียกดอกเนาะกำลังสิจ้อดอกพี่น้องค่ะย่างไปพุ่นเด้อค่ะเด้อ เดินไปทางโน้นย่างไปพูนเนาะค่ะเนาะไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อบูรณ์เด้อพี่น้องค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆพี่น้องค่ะเพิ่งค่ะเพิ่ง พูด สนใจสิได้ทำให้เบิ่งค่ะเบิ่งข้างล่างสิมีบ่อนนะพี่น้องเด้อโอ้ยมีหมดพร้อมพี่น้องเอ้ยหมดกัดข่อยหมดกัดข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง <coughs> พูนค่ะเอ้ยหมดแดงพี่น้องเอ้ย ว่าสิเข้าไป ทายหมดเจ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะสาวจ้าสิมีหนึ่งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมาอัปเดตบักหุ่งค่ะมะระกอเตี้ยเนาะพี่หยังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆมีแตะดอกเด้อพี่น้องค่ะแต่ถ้าไหนมีหมากนะพี่น้องเนาะ นี่ ไรข่อยกระบอท่านทราบ สวยงามด้วยพี่น้องค่ะเบิ้ง สวยงามมากๆนะพี่น้องสาวจ๋าค่ะอยู่ในป่าบักฮุงนะพี่น้องค่ะอยู่ในป่าบักฮุงนะคะพูนค่ะ พูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ มีแต่น้องค่ะเตี้ยอีหลีเด้อพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะเบิ้ง นี่ ว่าสวยงามแค่ไหนพี่น้องคะมีหมากเลยเด้อค่ะเด้อบักฮุงเด้อค่ะเด้อนี่ทำให้เบิ่งค่ะเบิ่งข้างล่างสิมีบ่อนนะพี่น้องเด้อโอ้ยมีหมดพร้อมพี่น้องเอ้ยหมดกัดข่อยหมดกัดข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง <coughs> พูนค่ะทำให้เบิ่งค่ะเบิ่งข้างล่างสิมีบ่อนนะพี่น้องเด้อโอ้ยมีหมดพร้อมพี่น้องเอ้ยหมดกัดข่อยหมดกัดข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง <coughs> พูนค่ะ ไปเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ มีแถวเดียวพี่น้องค่ะบ่ได้มีหลายเนาะค่ะเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะเนาะ สิได้ถ่ายทำปลาบักฮุงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามเนาะค่ะเนาะ มีหลายต้นเด้อพี่น้องค่ะบักฮุง โอ้ยทั้งเบิดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องเลย เนาะค่ะเนาะเบิ่ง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 อยู่ในป่าบักฮุงนะคะพูนค่ะ พูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ มีแต่ไปเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ มีหลายต้นเด้อพี่น้องค่ะบักฮุง โอ้ยทั้งเบิดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องเลย เนาะค่ะเนาะเบิ้ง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 น้องหานเบิ้งเบิ้งค่ะเบิ้ง นี่คือความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อสวยงามจริงๆนะพี่น้องนะโอ้ย เบิ้งค่ะ อุดมสมยอดคือกันพี่น้องค่ะมีต่างๆดอกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พูนเด้อค่ะเด้ออันนี้คือกันค่ะย่างไปเรื่อยๆจ้าเด้อค่ะโคตรกับท่านในมีฟักดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง ไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะ เราจะสิพามาเบิ่งค่ะเนาะ อยู่ในป่าบักหุงนะคะพูนค่ะ พูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ มีแต่ ก็มีอีหยังดอกพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือจัง ป้าเขาโคตรเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเขาโคตรเนาะพี่น้องเนาะไปทางพูน เนาะอยู่ในป่าบักฮุงเนาะค่ะเนาะสวยงามไหมคะ โอเคเนาะค่ะอยู่ในป่าบักฮุงนะคะพูนค่ะ พูนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ มีแต่ ก็มีอีหยังดอกพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือจัง ป้าเขาโคตรเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเขาโคตรเนาะพี่น้องเนาะไปทางพูน เนาะอยู่ในป่าบักฮุงเนาะค่ะเนาะสวยงามไหมคะ